ไปกันต่อวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่คลองหรูดคลองน้ำใส ปล่อยอารมณ์ไปกับธรรมชาติแช่น้ำใสๆกันครับ คลองหลูดเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำจะใสมากแนะนำให้มาพายเรือคายักครับ ตอนที่ผมไปจะไปกันช่วงเช้านะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะมากแต่ประมาณ เก้าถึงสิบ โมงเนี่ยทัวร์ก็เริ่มจะมากันแล้วครับ แนะนำถ้าใครอยากถ่ายรูปโล่งๆก็ให้มาประมาณ เจ็ดถึงเก้า โมงนะครับ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำจะใสมากใสจริง ๆ ครับ คือที่เที่ยวคลองน้ำใสมาทั้งหมดนี่ผมให้คลองหลูดนี่เป็น number one ครับ ห้า ดาวเลย แถมสถานที่คลองหลูดนะครับ กองถ่ายหนังจูราสสิกพาร์คก็มาถ่ายนะครับ เพราะว่าบรรยากาศเหมือนสมัยพันล้านปีที่แล้วครับ ยุคไดโนเสาร์ ให้ตั้ง จี พี เอส มาที่คลองหลูดนะครับ ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ รับรองว่าใครมาเที่ยวที่นี่ต้องกลับมาซ้ำแน่นอนครับ เพราะมันสวยจริงๆครับ ผมก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง